คุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ inbox เข้ามาถามผมว่ามีฟันที่แตกแล้วก็ผุนะครับจะเลือกระหว่างทำการรักษารากฟันธรรมชาตินะครับหรือว่าจะถอนและทำรากฟันเทียมอันไหนดีกว่ากันนะครับ สวัสดีครับผมทันตแพทย์วิเวกมันตลาหรือหมอ Bon เป็นทันตแพทย์ที่ทำงานทางด้านรากฟันเทียมนะครับในคลิปนี้ผมมาตอบคำถามครับมีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ inbox เข้ามาถามผมว่ามีฟันที่แตกแล้วก็ผุนะครับจะเลือกระหว่างทำการรักษารากฟันธรรมชาตินะครับหรือว่าจะถอนและทำรากฟันเทียมอันไหนดีกว่ากันนะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ฟันธงได้ค่อนข้างยากนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเราจะต้องดูสภาพของฟันธรรมชาติซี่นั้นๆนะครับแล้วก็ประเมินกันว่าหากเราทำการรักษารากแล้วทำครอบฟันเนี่ยอัตราประสบความสำเร็จของมันจะอยู่ได้ยาวแค่ไหน โดยทั่วไปแล้วนะครับเรานิยมที่จะเก็บฟันธรรมชาติไว้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับโดยที่เราจะมีข้อพิจารณาหลากหลายขึ้นอยู่กับแต่ละเคสนะแต่ว่าหลักๆแล้วสิ่งที่หมอจะดูนะครับแล้วก็จะอธิบายให้กับคนไข้เลยก็คือ1นะครับดูปริมาณของเนื้อฟันที่เหลืออยู่นะครับว่าเนื้อฟันซี่ที่ผุหรือฟันซี่ที่แตกเนี่ยเนื้อฟันเหลืออยู่มากน้อยเพียงใดถ้ายิ่งเนื้อฟันเหลืออยู่เยอะๆนะครับในอนาคตถ้าทำครอบฟันแล้วครอบฟันจะอยู่ได้นานเนี่ยเราก็นิยมที่จะเก็บฟันนะครับอาจจะต้องทำการรักษารากทำเดือยแล้วก็ตามด้วยการทำครอบนะฮะอย่างที่2ก็คือว่าตำแหน่งของฟันที่แตกนะครับว่าฟันซี่ที่แตกเนี่ยมันแตกลงไปอยู่ในเหงือกเนี่ยลึกมากน้อยแค่ไหนนะครับในกรณีถ้าเกิดแตกแล้วอยู่เหนือเหงือกเนี่ยโอ้สบายเลยครับเก็บฟันธรรมชาติได้แน่นอนนะครับ แตกไปพอดีเหงือกนะครับหรือลงไปใต้เหงือกไม่เยอะมากก็ยังพอเก็บได้ครับแต่ในกรณีถ้าเกิดแตกลงไปใต้เหงือกลึกๆหรือแตกไปจนถึงรากฟันแล้วเนี่ยการเก็บซี่ฟันซี่นั้นก็คงจะเป็นไปได้ยากการทำรากฟันเทียมก็จะตอบโจทย์มากยิ่งกว่าครับ และปัจจัยสุดท้ายนะครับก็คือความแข็งแรงของซี่ฟันซี่นั้นครับในแง่ของกระดูกที่รองรับฟันนะครับในกรณีที่ฟันที่แตกแล้วก็มีหนองมานานนะครับมีการสูญเสียของกระดูกขากรรไกรโดยรอบไปค่อนข้างเยอะจนทำให้เกิดฟันโยกเนี่ยการเก็บซี่ฟันซี่นั้นให้อยู่ต่อได้ในระยะยาวเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะจำเป็นที่ต้องถอนแล้วก็รอทำรากฟันเทียมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับแต่ว่าการที่จะดูว่าแต่ละเคสรักษายังไงและเหมาะสมเนี่ยผมคิดว่าจะต้องดูฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับทำการตรวจในช่องปากก่อนแล้วก็จะช่วยกันคิดครับว่าในกรณีถ้าเกิดรักษาฟันธรรมชาติซี่เดิมไว้เนี่ยแล้วมันอยู่ได้นานเราก็ควรที่จะรักษาฟันธรรมชาติไว้นะครับแต่ถ้าเกิดดูแล้วว่ามันหมิ่นเหม่นะครับว่าจะอยู่ได้ไม่นานเนี่ยการทำรากฟันเทียมก็จะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้มากยิ่งกว่าครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังมีปัญหาเรื่องของฟันแตกฟันผุที่จะต้องทำการรักษารากนะครับถ้ามีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้หมอ Bon ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้ามีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังแน่นอนครับสวัสดีครับ